สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิว โคมัสุนะครับ พี ซี หกร้อยหกสิบ นะครับ เป็นเครื่องสี่สูบนะครับคันนี้นะครับใครหาไว้ใช้งานนะครับสิบหกตันนะครับ ราคา แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ หกถึงเจ็ดแสนนะครับ ที่เหลือก็เป็นเงินดาวน์นะครับ มีอยู่สองคันนะครับมีคันโซ่ใหม่กับ ตัวนี้เตรียมสวยๆเลยนะครับ วันนี้ก็เอารถเก่ามารีวิวให้พี่ๆได้ดูนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับเป็นเครื่องสี่สูบน่าจะประหยัดน้ำมันอยู่นะครับ มีสองคันนะครับมาเลือกมาชมได้นะครับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับสภาพสวยนะครับ อีกคันหนึ่งเปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับ เก็บงานเก็บสีให้ทั้งคันนะครับ สลักพุงกีแน่นนะครับเอวแน่นนะครับ ช่วงล่างเต็ม ร้อยหกสิบนี่แปะสติ๊กเกอร์สองร้อยคิดว่าจะสองร้อยเลยนะนี่ ใหญ่อยู่นะครับช่วงล่างก็ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับคันนี้นะครับมีสองคันให้เลือกนะครับ แปดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับมีไฟแนนซ์รองรับนะครับรีวิวให้พี่ๆเผื่อชอบนะครับ เผื่อเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ทุนอาจจะน้อยนะครับอยากเล่นรถใหม่นะครับลองดูนะครับ ประมาณนี้นะครับดาวน้อยดาว น้อยผ่อนสบายนะครับก็ถ้าสมมติว่าเราดาวสองแสนแปดก็ จัดไฟแนนซ์หกแสนก็ส่งอยู่ประมาณสองหมื่นกว่าบาทไอ้หมื่นกว่าบาทนะครับไม่ถึงสองหมื่นนะครับประมาณหมื่นเจ็ดนะครับประมาณนี้ประมาณหมื่นหกหมื่นเจ็ดประมาณนี้นะครับ ดาวน้อยผ่อนสบายนะครับ ทำงานหน้าแล้งก็เก็บเงินไว้ส่งงวดหน้าฝนได้สบายนะครับ ถ้าคนไม่เล่นนะครับ นี่ ร้อยหกสิบรุ่นแปดนะครับคุมาสุนะครับ เฟรมสวยช่วงล่างเต็มนะครับ สลักปุงกีทำให้ใหม่แล้วนะครับแน่น หนานะครับ แล้วก็บูท แล้วก็ซีลกระบอกก็เก็บงานให้แล้วนะครับไฟ ติดหมดนะครับแล้วก็ แอร์เย็นฉ่ำ ถ้าแอร์ไม่เย็นป่านนี้คนขับเปิดแล้วนะครับ เปิดกระจกแล้วป่านนี้ ใครทุนน้อยนะครับก็ร้อยหกสิบนี่ก็น่าจะประหยัดน้ำมันอยู่นะครับเป็นเครื่องสี่สูบนะครับ น่าจะประหยัดน้ำมันใช้ได้อยู่นะครับ ขุดดินก็ วันละร้อยกว่าเที่ยวก็น่าสบายๆนะครับตุงกีใหญ่อยู่นะครับ ตักดินใส่ดำอุ้มๆนี่โอ้ สี่ตักห้าตักรู้เรื่องนะครับ ปุงกีนั่นก็ใหญ่อยู่นะ เล็กกว่าสองร้อยแค่ ไม่เท่าไหร่เอง นะครับ ใครหารุ่นไหนไว้ใช้งานก็มาลองดูได้นะครับมาลองดูได้เลยนะครับ อยากได้แบบไหน เรามีสองคันนะครับช่วงนี้ก็ มืดแล้วอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ช่วงจะเทศกาลปีใหม่กลับบ้านกันนะครับใคร หารถก็ขึ้นมาดูเลยนะครับ ขึ้นมาดูรถมาดูรถได้นะครับ เราก็เปิดยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับ อยากเข้ามาดูมาชมนะครับ มารู้จักเราได้หมดนะครับ ติดตาม F ส่ง เอฟ ซี ได้หมดนะครับ อยากเก็บแบบไหนทำแบบไหนนะครับ เป็นมิตรภาพอยู่แล้วนะครับ อยากมาลองมาชมได้หมดนะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับไม่ซื้อไม่ว่า อยากมาขับลองได้นะครับเราไม่ว่ากันนะครับ ถือว่าลูกค้าเป็นคนซื้อลูกค้าต้องลองได้นะครับ ถ้าลูกค้าลองไม่ได้ไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่รู้จะซื้อไปทำไมรถลองไม่ได้ นะครับ อยากลองตัวไหนชี้มาบอกเลยนะครับสตาร์ทติดไม่ติดมาคุยมาบอกได้เลยนะครับ มี ที่พ่วงแบตให้อยู่แล้วนะครับ บางคันอาจจะจอดนานบ้างแบตเสื่อมบ้างเป็นการเวลามันนะครับ ให้แต่ลูกค้าซื้อลูกค้าชมนะครับได้หมดนะครับเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วลูกค้านะครับ เพราะลูกค้าเป็นคนจ่ายเงินนะครับเราต้องลองได้
ระบบยังนิ่มอยู่นะ
ระบบนิ่มเหรอ
อืม มันเปิดจะ
เฟรมสวยจัด <laughs> จริงๆเฟรมสวยมากเลยนะร้อยหกสิบทั้งสองคันเลยไม่ใช่ธรรมดา
ใช่ นิ่ม
ไม่รู้เหล็ก เหล็กตุรกีหรือเปล่า ทำไมมัน
โหลดไหมไม่มีโหลดนะ
<laughs> ไม่รู้
เต็ง
ใจ เฟรมสวยจัดเลยนะ
ที่เหลือหลังปีใหม่มารีวิวใหม่นะ
ที่เหลือหลังปีใหม่ก็มารีวิวใหม่ กับบ้านกับช่อง นะครับเฟรมสวยๆเลยสติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยนะเออโซ่หนาๆนะครับนี่ นะครับ sprocket ก็แหลมๆแล้วนะครับ อยาก เปลี่ยนก็มาคุยกันได้นะครับใครอยากซื้อนะครับ พามาดูปั๊มนะครับ ปั๊มแห้งอยู่ มืดๆหน่อย เป็นเครื่องสี่สูบนะครับ เป็นเครื่องสี่สูบ ไม่มีไอ แอร์เย็นนะครับภายในสวยนะครับ เบาะ สวยๆเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ชั่วโมง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปด นะครับ ศูนย์ หก สอง สาม สาม แปด แปด หก แปด แปด นะครับ รถอยู่ราชบุรีอำเภอบางแพนะครับ สนใจกินกลางเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง YouTube เสี่ยนาย แม็คโคซิ่งนะครับ ฝากกดติดตามในเพจด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ